สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามายืนหลังบ้าน ดูบรรยากาศพื้นดูเป็นน้ำแข็งหมดเลย วันนี้เอ่อ <coughs> ติดลบสี่เสียงก็จะเริ่มไปอีกละ เพื่อนดู greenhouse เป็นน้ำแข็งเลย จะให้ดูข้างหน้า เพื่อนดู แม่คะนิ้ง น้ำค้างเป็นน้ำแข็ง ขาวโพลนไปหมดเลยเนี่ย ดูดอกไม้ของเรา greenhouse เป็นน้ำแข็งเลยเพื่อนๆ เห็นไหม ลบสี่นะคะลบสี่ หนาวคัก เพื่อนดู อันนี้ครัวเรานะ ตอนนี้เราย้ายเข้าบ้านแล้ว เป็นน้ำแข็ง นี่ก็เป็น หลังคาโทโน่ เย็นเย็นเย็น เรามาดูสภาพข้างในกัน ป้าก็ปลูกผักบางอย่างอยู่นะคะเพื่อน แต่ว่าดูนี่ ปลูกผักชีผักชีลาวหอม บางอย่างก็ยังอยู่โอเคอยู่นะ ดูในนี้ก็ยังเป็นน้ำแข็งเพื่อนเอ้ย ตายแล้ว นี่ก็เป็นน้ำแข็ง ดูผักกูดเมื่อวานนี้ยังดีๆอยู่เลยนะ เมื่อวานนี้ป้ามาเก็บก็ยังดีๆอยู่เลย วันนี้ไปแบบนี้ซะละหมดละ เพราะว่าไม่ได้เอาอะไรมาคุมนะคะเพื่อน นี่ ผักที่ทนทานความหนาว ผักแพรว ยังสวยงามยังอยู่ได้อยู่เลย เดี๋ยวถ้าแดดออกมันอุ่นมามันก็จะสวยขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะเพื่อน ใบบัวบก ก็ยังโอเคอยู่นะแต่ไม่สวยหรอก ไม่ตายนะคะเพื่อน ใบบัวบกนี่ไม่ตายนะคะอยู่ได้ทั้งปี มาดูน้ำ นี่ขนาดในกรีนเฮาส์นะคะเพื่อน ก็ยังเป็นน้ำแข็งอยู่ นี่ ตายแล้ว อันนี้แค่ลบสี่ลบห้านะ นี่เพื่อน ไม่น่าเชื่อ พริกพันธุ์นี้ดูซิลบห้าก็ยังเหมือนเดิม ใบก็ยังไม่ไม่ไอตายนึ่งยังไม่นะไอยังไม่ละไอ้นี่นะ ยังไม่ดำ อ่ามันทนนะคะเพื่อน ปีหน้าป้าจะปลูกกับพันธุ์นี้แหละ น้ำแข็งกำลังละลายนะคะเพื่อนก็จะเป็นน้ำหยดลงมาแบบนี้ ก็เหมือน นี่ ได้รด ผักไปในตัว กับน้ำที่มันหยดนะคะป้าก็ไม่ต้องรดน้ำนะหน้าหนาวนี่ไม่ต้องรดน้ำเลย ได้น้ำหยดจากหลังคาแบบนี้ ได้น้ำรดผักไปในตัวเลยนะคะเพื่อน ไปเข้าบ้านกันค่ะเพื่อน หนาว ดูสภาพหลังบ้านอย่างรก ตอนนี้บ้านก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนเหลือหลังบ้านนะ เดี๋ยวป้าจะมาถ่ายคลิปให้ดูทีหลัง นี่ก็เป็นสภาพบ้านนะตอนนี้นะคะเพื่อน ในครัวนะอันนี้ก็จะเป็น heating floor คือพื้นเนี่ยจะอุ่นนะคะเพื่อน รกมาก เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะมาจัดการกัน อันนี้ก็เป็นครัวใหม่ เพิ่งจะเก็บของเข้านะคะก็เลยรกหน่อย ไปดูนอกบ้านกัน นี่ก็ยังไม่เสร็จดีเลย
Oh, that's why I didn't take this one
นี่ก็เป็นด้านนอก
back as well.
ปีหน้าสวนคงเสร็จนะคะเพื่อน เดี๋ยวจะให้เดี๋ยวจะทำคลิปรวมๆมาให้ดู สภาพ มุนุยปุ้ย